สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูทีมงานโอฬารครับ วิ่งงานอยู่ที่อำเภอพลครับ งานสี่สิบไร่ครับ ขุดสระไปสามบ่อแล้วครับ นี่ครับ เป็นดินก้อนครับดินแบบนี้สำหรับงานเหมา แจ๋วเลยครับแบบนี้ แมคโครตอนแรกมีสามคันครับ คันหนึ่งกลับไปแล้ว อีกคันอยู่ที่เทครับ รถดำก็เยอะครับ คันนี้อูอินตาน สองสิบ มาดูใกล้ๆครับ แมคโคร สองร้อยรุ่นแปดครับ ทีมโอฬารน่าจะวิ่งเป็นเดือนสองเดือนแล้วนะครับ อยู่ที่นี่ ล็อกคันนี้เกาะโบครับนี่ ร้อยเก้าห้าเกาะโบ ห้าตักปล่อยครับ งานเหมา จะเบรก ไปดูอีซูซุ ร้อยเก้าสิบครับ รถห้างครับ คันนี้ออกมาใหม่เลยครับนี่ ฝาท้ายโคตรสูงครับนี่ ร้อยเก้าสิบ เสาสูงกว่าหัวอีกครับ รถร่วมก็จะมี ทีมงานนิพนธ์ โอฬารแล้วก็ประมาณสามทีมงานครับ คันนี้น่าจะสองสี่ศูนย์ครับ ฟูโซ่คันนี้ หอนหอนโคตรแรงครับคันนี้ นี่ก็ล็อกกี้ ล็อกกี้รุ่น รุ่นเก่าเลยครับคันนี้ ผมก็มาวิ่งอยู่นี่ได้ประมาณ สองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วไปกับ นอนนี่บ้างครับ เวลาฝนตกก็กลับบ้านครับ ฟูโซ่คันนี้เป็นรถเสีย บุคคลใหม่ครับ มาดูกันต่อครับ นี่ร้อยเก้าสิบครับไปแล้วครับ ดำโคตรใหญ่ครับ จะพามาดูตัวแรงครับ ร้อยหกห้า นี่ครับร้อยหกห้า ของแท้ครับคันนี้ อันนี้ก็ของนิพนธ์ครับ นิพนธ์แมคโคร รถดำจอดยาวเลยครับนั่น รถดำเยอะมากครับ ถ้าแมคโคร ถ้าแมคโครสองตัวน่าจะทันครับ แต่คันนี้ตัวเดียวครับ จอดรอเลยครับนี่ วันนี้ยังไม่ได้เที่ยวเลย นี่ครับ แมคโครยังไม่ได้ยืนขนครับ ยืนล่างครับ ยังไม่คล่องเท่าไหร่ครับช่วงนี้ นี่ครับ เอฟ ซี สองสามวันเพิ่งฝนตกไปครับ เบาะมีแต่น้ำนะครับนี่ แต่ว่าดินเกรดหน้าออกแดดออกก็วิ่งได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูที่เทครับ หน้างานครับ มาครับ มาดูที่เทกันครับ หน้างานทางไปโรงเรียนวนครับ เส้นนี้ ที่เทครับ ฝั่งนี้ได้ประมาณ นี่ครับ รถไถสองคันครับ อีกคันหนึ่งไปเกต ป่าผือครับ ผือไปทิ้งครับ ไปแล้ว วันนี้รถไถน่าจะสบายหน่อย นี่เป็นป่าผือครับ นี่เองครับ อันนี้น่าจะถมไปแล้วประมาณหก ห้าหกหรือเจ็ดไร่นะครับ ประมาณนี้ เป็นไงครับพี่ล็อก พี่ล็อกจะไหวหรือเปล่า นี่ครับรถไถ คูโบต้าเจ็ดสิบครับ เนี่ยเป็นป่าพือครับ มีน้ำเลยครับ ตัวแรงมาแล้วครับสีขาว ต้องไปเข้าไกลมาครับ เดี๋ยวดินขาดครับเผื่อดินขาดเพราะมันมีน้ำครับ วิ่งผ่านทางรถไฟด้วยครับ บ่อดินวิ่ง วิ่งไปเส้น ข้างรางรถไฟครับ ไปกลับน่าจะประมาณ ห้าถึงหกโลครับ รถไถห้าสิบมาอีกแล้วครับหนึ่งคัน ช่วงนี้ ไม่ว่าจะทีมงานไหนครับ ไม่มีงานก็มา วิ่งที่นี่หมดครับ ทางรถไถก็จะ เกียดอยู่ตลอดนะครับ ขนาดเกียดตลอดนะครับ แต่ว่ารถมันเยอะครับ วิ่งแป๊บเดียวก็พังแล้วครับ ฝนตกมามันก็ไม่ค่อยจะอยู่ครับดิน มันตกบ่อยครับ ฮีโน่เขียวครับตัวแรงครับ นี่ครับไปทางนี้จะเป็นโรงเรียนพล เออที่สอบใบขับขี่ครับ ขนส่งครับ ไปทางนี้ก็จะเข้าเมืองครับเข้าเมืองพลครับ นี่ครับ นั่นน่าจะเป็นรางทางรถไฟครับ วิ่งผ่านทางรถไฟครับ ไปครับ เดี๋ยวนี่เราวิ่งข้างทางรถไฟเลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยว จะมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ